ตอนนี้เราก็ได้อาหารเช้าที่เป็นแบบว่าอาหารพื้นเมืองต้องกิน
เออ
ที่ชาวพื้นเมืองต้องกินนะครับที่เรียกว่าปาเต๊ะ ขนมปังคล้ายๆแซนด์วิชนะฮะข้างในจะมีพวก แตงกวาเนื้อหมูกรอบ
เออ
แล้วก็นี่เป็นอะไรเนี่ยหัวหอมหั่น
แล้วก็อะไรนะ
แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นหมูยอ
มะละกอไหมนะ
มะละกอมีมะละกอด้วยราดด้วยน้ำซอส
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง ซึ่งแบบว่า ชัดเลยกลิ่นชัดมาก
สุดกล้วยมาก
ซึ่งเดี๋ยวต้องขอลองชิมก่อนว่ามันจะเป็นยังไง
ชิมเลยครับ ชิมเลยครับ
ขอลองกัน เป็นอะไรที่หนืดคอมาก แต่ก็โอเคซอส เขาอร่อยมาก อร่อยใช้ได้ทีเดียว
ยี่ห้ออะไรครับซอส
เป็นยี่ห้อ ใส่ราดลงไป เดี๋ยว เราต้องเช่าจักรยานปั่นรอบเมืองกันหรืออาจจะปั่นไปถึงวัดเลยก็ได้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องเอาจักรยานปั่นไปหา ร้านอาหาร กินก่อนเพราะแบบเนี้ย ไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่อาหารเช้าแบบว่าชาวกัมพูชาไม่อยู่แน่นอน ไอซิโกโกเรด ดังเปรียบ ตังปริงอะไรนะ ตอนนี้เราได้จักรยานมาแล้วนะครับเช่ามาแล้ว แล้วเราก็จะไป ปั่นไปที่รู้สึกว่าจะเป็น นครวัดนะครับระยะทางตามจุดเนี้ย ประมาณ 6.4 กิโลครับจาก
ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สะพาน
ชี้
แล้วก็ตรงไปนครวัด อีก 6.4 กิโล
มีคนอยู่ 4 กิโล
ซึ่ง
เราต้องปั่นจักรยานไปใช่ไหม
ใช่เรารู้สึกว่าแดดจะเปรี้ยงเลยทีเดียว
เราไม่ได้กินข้าวด้วย
กินอาหารเช้าของชาวกัมพูชาไปแล้ว มันอาจจะช่วยประทังชีวิตเราได้บ้างตอนนี้เราผ่านจุดซื้อตั๋วมาแล้วนะครับซื้อตั๋วที่ไป นครวัดหรือว่าอังกอร์วัดซึ่งแบบว่าตั๋ว ของเขาเนี่ยจะประมาณนี้ครับผม
มีถ่ายรูปด้วยแป๊บหนึ่งไม่ชัดเลย
มีถ่ายรูปด้วย ถ่ายรูปห้ามใส่แว่นนะครับแต่ว่าใส่หมวกได้ เป็นอะไรที่
นี่ ไม่อยู่นี่ อุ้ยไฟแช็กอุ้ยเขารู้หมดเลยอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่เขาเวสเลย
ห้ามใส่แว่นนะครับ แต่ว่าใส่หมวกได้
ใส่หมวกได้
เท่มาก
ค่านี่เท่าไหร่นะ
ประมาณค่าตั๋วคนละ20 ดอลลาร์นะครับ ประมาณ20 ดอลลาร์เท่าไหร่
600
600
คนละ600 บาทอยู่ได้วันเดียว
แทบสุดครับ600แทบสุดวันเดียวนะครับ ไปได้ครั้งเดียว อยู่ได้ถึงเย็นตอนเย็นนะ เรารีบไปกันดีกว่า
มันจะเย็นก่อน
เรามี600เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียว
ใช่
โอเค
ไป
งั้นรีบซิ่งกันเลย หลังจากที่เราปั่นมาประมาณ 5 กิโลกว่าๆอีกนิดหน่อยก็จะถึงนครวัดหรือว่าอังกอร์วัดหมดพลังงานน้ำไปครึ่งแกลลอน เดี๋ยวเราขอพักตรงนี้สักหน่อยแล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆก่อนจะถึงนครวัด ว่าสวยงามแค่ไหน
គ្រប់កាយគេគូស្នេហ៍ជួយចាំមនចិត្តមិនហើយការមួយបាច់តំណាងស្នេហ៍បែរស្រពោននឹងយឺតពេលអូនថា sorry baby sorry sorry baby យឺតមួយនាទីបងកុំខឹងបងនៅស្ងៀមមិនថាអី
นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างที่แบบว่า ไม่ดีสำหรับวัยรุ่นแถวนี้นะครับปลาดุกอุยรัสเซียที่น่าสงสารตัวนี้โดนจับ คาดว่าน่าจะโดนจับมาจากทะเลสาบ ตรงนครวัดมันคงรสชาติไม่สู้ดีนะกินไปหนึ่งตัวเหลือหนึ่งตัว อาจจะโดนจับตัดมือไปแล้วก็ได้ ตอนนี้เราก็ปั่นมาถึงด้านหน้าของนครวัดนะครับต้องเดินเข้าไปอีกประมาณสัก100 กว่าเมตรได้มั้ง เดินเข้าไปเลยมั้ย
เดินเข้าไปเลยก็ได้
เดินเข้าไปเลยก็ได้นะ รู้สึกว่าจะมีทัวร์ หลากหลายชาติทีเดียวแต่ที่เจอส่วนใหญ่ก็เป็นเอเชีย เยอะเลยซึ่งตอนกลางคืนนี่แบบว่า น่าจะเป็นแบบว่าบรรยากาศยุโรปซะมากกว่ามีชาวต่างชาติที่เป็นพวกฝรั่งซะเยอะแต่ว่าเอเชียไม่ค่อยมี นะครับแต่ว่า พอตอนกลางวันปุ๊บเกาหลีมาเลยทีเดียวอาบุ ไม่ได้
อังกอร์วัดนี้สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
โอ้โห อังกอร์วัดนี่สร้างรู้สึกว่าจะสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่สอง
ไอ้เรื่องนี้ข้อมูลจริงหรือเปล่า
ครับจริงเลยครับผม เป็นศาสนาที่สำคัญของชาวกัมพูชา แล้วก็เป็นศาสนาที่ยังสมบูรณ์ที่สุด ของกัมพูชา ตรงเนี้ยปรางสามยอดเนี่ยก็ไปปรากฏ อยู่ในผืนธงชาติของกัมพูชาที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะครับ
ปราสาทนครวัดนะครับได้เริ่มสร้างเมื่อประมาณพุทธศักราช 1650 ถึง 1720 นะครับในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่2นะครับเพื่อบูชาแด่พระวิษณุ โดยใช้แรงงานช้างกว่า 40,000 เชือก และแรงงานคนนับแสน ชักลากหินจากเขาพนมกุเลนนะครับซึ่งอยู่ห่างออกไปตั้ง 50 กิโลเมตร มีขนาดพื้นที่ 200,000 ตารางกิโลเมตร ส่วนสำคัญของปราสาทคือปรางประธานนะครับที่สูง 60 เมตร ยาว 100 เมตร แล้วก็กว้าง 80 เมตร โดยที่สำคัญที่สุดเนี่ยทางขึ้นสูงประมาณ 50 องศาเลยทีเดียวนะเบส ถือเป็นศูนย์กลางของปราสาทเลยทีเดียว และเปรียบเสมือนศูนย์กลางของจักรวาล ภายในตกแต่งภาพแกะสลักนูนต่ำ และที่สำคัญมีรูปสลักนางอัปสรกว่าหมื่นองค์เลยทีเดียว ต่อมาในปีพุทธศักราช 1720 ชาวจามได้บุกรุกขอม ทำให้พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยต้องย้ายเมืองหลวงไปที่นครหลวงหรือเสียมราชในปัจจุบันนะครับ หลังจากนั้นพระองค์จึงสร้างเมืองนครธมและปราสาทบายนขึ้น ห่างจากนครวัดไปทางเหนือ เพื่อเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ของชาวขอม
ที่เราเข้ามาเมื่อกี้ที่เห็นยอดปรางสามยอดเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ ที่จริงก็คือข้างในครับ <laughs>
มันไม่ใช่100 เมตรนะพี่
ใช่ อาจจะเป็นแบบว่าครึ่งกิโลประมาณนี้ หลังจากที่เราเดินมา ประมาณ100กว่าเมตร แล้วก็มาถึงจุดนี้ไปอีก100กว่าเมตร ถึงจะเป็นแบบว่า
ปางสามยอด
ใช่ปางสามยอดที่เป็นนครวัดจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอาคารด้านหลังกันว่ามันคืออะไร อยากรู้เหมือนกันเพราะว่า รู้สึกว่าจะสร้างประกบสองด้าน ทางเข้าก่อนจะถึง นครวัด ภายในศาสนสถานจะสะอาดได้ ก็ต้องด้วยถังขยะ แบบ กัมพูชา แบบชาวเขมรเขมรสไตล์ แบบนี้มีประตูเปิดปิด ได้ นะเขาหย่อนตรงนี้ เก็บตรงนี้ ช่วยให้บ้านเมืองเขาสะอาดยิ่งขึ้น บันไดชันมาก สร้างตามหลัก โบราณของเขมร และแล้วก็เป็นภาษาที่เราชื่นชอบนะครับ ภาษาอังกฤษล้วน
แล้วก็ภาษาเขมรล้วน
ภาษาเขมร ภาษาญี่ปุ่น ซึ่ง
ไม่มีภาษาไทย
<laughs> ไม่ได้ทั้งคู่ <laughs> ทั้งที่เลยเดียวสามภาษา
เราต้องมาใช้วิธีการเดาสุ่มมั้งเหรอพี่
โอเค
ไม่ต้องสนใจเข้าดูข้างในดีกว่าพี่
เข้าไปดูเดี๋ยวป่ะ
บันไดอีกแล้ว
ลาดชัน ต้องเอียงข้างขึ้นนะ
ใช่ อันนี้แบบว่า สร้างบันไดที่ชันๆเนี่ยตรงนี้บอกว่าสร้างเพื่อให้แบบ นางอัปสราอะไรเนี้ยขึ้นบันไดได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ไม่โป๊ด้วย ร่องรอยที่เห็นนะครับ มีการผสม ร่องรอยของ กาลเวลา แล้วก็ร่องรอยของความจังไรของวัยรุ่น
บอกหวยกันด้วย
ซึ่ง สลักอักษรไว้เป็นชื่อนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ซึ่งนี่ก็เป็นการ
แอคท่า
รูทอีกแล้ว
มีตูดเด็กด้วย
นี่เป็นวิธีการเก็บผลไม้ อาจจะเป็นพุทราบ้านเราคล้ายๆ ผมก็เคยเก็บแบบนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบึง ซึ่งแบบว่าเป็นบึงเล็กๆที่ปลูกบัวสีแดงหรือสีชมพูประมาณนี้มันคือ บึงมหาชน
อะไรอะ
ซึ่งบอกว่าฝูง ประชาชนชอบมาถ่ายรูปที่นี่ เป็นมุมมหาชนเลยทีเดียวที่บอกว่า เราจะเห็นรูปสวยๆตามโปสการ์ดอะไรต่างๆ ก็คือตรงนี้ <laughs> อ่ะดูครับมุมมหาชน
ทำไมต้องเดินบนหินด้วยวะ
ชาวบ้านชาวช่องที่เป็นแบบว่า ชาวเขมรนะครับ ก็ มานอนเล่นกินลมชมวิว นี่นะครับ ให้แบบว่าสบายอกสบายใจ แต่คิดว่าตรงนี้ไม่มีทางขึ้นนะ เราขึ้นทางไหนอะ
นู่นไง นู่นนู่น
เราไปนู่นเนี่ย ซึ่งเป็นการสวีวีวี แบบว่า คู่รัก แบบว่าข้าวใหม่ปลามัน นี่คือถนนเส้นที่นำเราไปสู่ นครวัดจริงๆ สวยงามนะครับ มันเป็นเส้นแบบว่า เส้นชาวบ้าน จะเกิดจากการเดินซ้ำไปซ้ำมาจำนวนหลายปี เกิดทางเดินแบบนี้ ทุ่งหญ้า เขียวๆเหลืองๆพวกนี้นะครับ
ปลูกมาจากสมัยไหน
น่าจะตั้งแต่ครั้งเก่าก่อน ขึ้นแล้วขึ้นอีกขึ้นแล้วขึ้นอีก เราสัมผัสได้ถึง กลิ่นอายของความ เก่าแก่ ตรงนี้เป็นถนนที่พัฒนาแล้ว
ลาดยางเรียบร้อย
อาจจะมีการแบบว่าลาดยางเกิดขึ้นถ้าแบบว่างบประมาณมาถึง ผมชอบสถาปัตยกรรมของ เขมรนะหรือว่าของกัมพูชาเนี่ย สิ่งที่เห็นด้านหลัง เซ็กซี่มาก
ส่วน
โอ้ว้าวแบบว่าได้รูป ผมชอบนะ โอเคตอนนี้เราเข้ามาอยู่ข้างในของนครวัดนะ
ปางยอดแรกใช่ไหม
ใช่ตรงกลางเลย มีสถาปัตยกรรมที่แบบว่าประณีตมาก มีแกะสลัก รูปเทพเจ้าหรือว่าทวยเทพต่างๆลายหลังก็ตรงนี้จะเป็นนางอัปสราหรือว่านางอัปสร ที่แบบว่า มีหน้าตาที่สดสวยงดงาม เสื้อทรงองค์เอว สาวๆสมัยนั้นนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มีอะไรอ่ะ
ไปดูกัน ข้างในเป็นเทวรูป เป็นการสวดสำเนียง ภาษาเขมรโบราณ ข้างในแบบว่าเงียบแล้วก็ ดูศักดิ์สิทธิ์ ทางนี้จะมีการผูกแขนด้วยฝ้ายสีแดงนะครับ
នមោសាភគវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធបេតាំងជានាមីទេវៈធមេជាមោចតារធម្មេវដ្ឋន្តិអាយុវណោសុខំលៀងសពទុកសពសោកសពរោគសពភ័យគ្រោះជោគគ្រោះចុងគ្រោះឆ្នាំគ្រោះខែគ្រោះថ្ងៃគ្រោះកាចចង្រៃមានសទេសេតោ
เขารู้สึกเป็นไงครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกได้แบบว่า ซึมซับถึงพลังของบทสวด ซึ่งแบบว่าฝังอยู่ใน ด้ายสีแดงเส้นนี้ ต่อไปนี้จะไม่มีใครทำอะไรผมได้ รู้สึกว่าเสาแต่ละต้น มีท่าที่แตกต่างกันด้วย
ใช่
อาจจะเป็นแบบว่าท่าร่ายรำ ในแต่ละบท
อันนี้อ่านว่าอะไรครับเนี่ย
อาจจะเป็นบทสวดหรือว่าจารึกอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจ
ลองอ่านดูสักสองคำสิครับ
พ่อ กูชื่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นพ่อขุนรามอันนั้นของเรา
ของเรานะครับ อาจจะเป็นแบบว่า เขาอาจจะพูดถึง สวงสวรรค์อยู่ก็ได้เพราะว่าข้างบนนั้นนะครับเป็น รู้สึกว่าจะเป็นนางอัปสรอยู่แล้วอันนี้ชุดใหญ่เลย
ไหนอะ
ข้างบนเนี่ยครับเป็นแบบว่า นางอัปสรแบบ ปาร์ตี้
ในส่วนตรงนี้ครับตรงน่าจะเป็นส่วนตรงกลางของนครวัดนะครับ ซึ่งเป็นมีลักษณะคล้ายกับบ่อน้ำอาจจะเป็นคล้ายๆบ่อที่ปลูกบัวตรงด้านหน้าที่เราผ่านเข้ามานะครับ ผมว่ามีลักษณะคล้ายแบบ swimming pool มากกว่า เพราะว่ามีทางน้ำเข้ามาแล้วก็ทางระบายน้ำออกตรงนั้น ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าน่าจะมีอะไรที่สวยงาม ไปกัน ตอนนี้เราขึ้นมาถึงยอดวิหาร ของนครวัดนะครับ ซึ่งแบบว่าสูงชันมาก นี่ค่ะมีการปรับปรุงทางขึ้นให้แบบว่าสะดวกสบายยิ่งขึ้น มีราวจับขึ้นมา ผมยังรู้สึกแบบว่าสั่นๆเวลามองลงไปตอนนี้ผมแบบต้องเกาะเอาไว้ เพราะแบบว่ารู้สึกแบบ เริ่มเวียนหัวแล้วดูว่าสูงมาก นึกไม่ออกเลยว่า ในสมัยนั้นเขาขึ้นกันมาโดยที่แบบว่าไม่มีราวบันได จะเกิดอะไรขึ้นต้องแบบว่าตั้งใจแล้วก็มีสมาธิมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าจะเข้ามาที่เนี้ย ห้ามใส่หมวก เสื้อเป็นเสื้อกล้าม ห้ามนำร่มมาแล้วก็พวกขาตั้งกล้องอะไรพวกนี้นะครับความจริงเขาห้ามแบบว่าขาสั้นด้วยแต่ว่าเขาคงอนุโลม ช่วงนี้คงอนุโลมเดี๋ยวไปดูข้างใน สังเกตความจังไรนะครับ มีทุกชนชาติจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็จะมีเกรียนแบบนี้ให้เห็นอยู่เสมอ ซึ่งแบบว่าไม่ควรทำ คือไม่ต้องแบบว่าไปทุกที่แล้วเยี่ยวรถทุกที่ไม่จำเป็นนะครับเป็นสิ่งไม่ดี
มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
สังเกตได้ว่าเกรียนยังไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ สังเกตได้จากนางอัปสราหรือว่านางอัปสร ก็ยังมีเกรียน ตามไปรังควาน เหล่านางอัปสราอยู่ ไม่ดีไม่ทำ
ដៃកាន់តងផ្កាគិតថាទុកយូរចរណៃថ្ងៃដែលបងស្រមៃគិតថាបានថ្លៃជាគូថ្ងៃសេចក្តីស្រឡាញ់ថ្ងៃដែលបងកិនទុងជាយូរថាបានអូនជាគូរហូត
Valentine Day ចាំជួបមាសមេតែមួយបនឲ្យឆាប់បានជួបនឹងស្រីថ្ងៃដែលចិនធ្លាប់បងលែងនៅក្នុងក្តីស្រមៃសារភាពប្រាប់ចរណៃ I love you.
ចិត្តមួយវាអ
ตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ หลังจากที่ขึ้นไปชมความงามของปราสาททั้ง 3 ยอดนะครับ ซึ่งแบบว่าสถาปัตยกรรมมีความสวยงาม มีทั้งแบบว่านางอัปสรมีทั้งเทวรูปมีแบบว่า ลักษณะปูนปั้นแล้วก็แกะหินที่แบบว่าสวยงาม มีวิวที่แบบมุมสูงที่แบบสวยงามมาก สมแล้วกับที่แบบว่าเขาจดเป็นมรดกโลกที่แบบชื่อว่าเมืองพระนคร มันก็สมแล้วที่จะไปอยู่บนผืนธงชาติของชาวกัมพูชา
พี่ไปหาน้ำกินดีกว่า
เออว่ะไม่ไหวแล้ว
ร่างกายเราอาจตายได้เพราะขาดน้ำ
<laughs> ตอนนี้ จะเป็นลมแล้ว ต้องการน้ำด่วน Energy drink
Energy drink
กระป๋อง มี ชาวกัมพูชากำลังทำพิธีอะไรบางอย่าง มันน่าจะแบบว่าเป็นกรวดน้ำคล้ายๆกรวดน้ำบ้านเรา ใช่ คือกรรมวิธีกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ บรรพบุรุษพระบุรุษหรือว่า ผู้ที่ล่วงลับไป อาจจะเป็น คนที่นี่หรืออาจจะเป็นคนที่บ้านเขา น้ำดื่มหายไปอย่างรวดเร็วภายไม่กี่วินาที กับ ฉลองปี 2013
และนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านขายของ
ข้างๆนครวัดตรงนี้ครับ ตอนนี้เราเจอตำรวจอีกแล้ว